นายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ประธานพรรคสร้างอนาคตไทยระบุว่าอาเซียนยังถือเป็นภูมิภาคที่สำคัญท่ามกลางการแข่งขันระหว่างจีนกับอเมริกา โดยจะกลายเป็นโอกาสสูงสุดของอาเซียนในการเติบโตของเศรษฐกิจ ซึ่งขณะนี้โอกาสสำคัญอยู่ที่2ประเทศคืออินโดนีเซียและเวียดนาม ขณะเดียวกันประเทศกัมพูชาก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่น่าจับตากับโอกาสตรงนี้ หากประเทศไทยยังแข่งกับเขาไม่ได้ก็จะสูญเสียความจรัสแสงในอาเซียน การลงทุนต่างๆจะน้อยลง ประเทศไทยยังมีโอกาส ซึ่งหัวใจสำคัญที่จะทำให้ประเทศไทยมีโอกาสคือต้องกระจายอำนาจ กระจายความเจริญสู่ท้องถิ่น ไม่ใช่กระจุกตัวอยู่แค่กระทรวงและส่วนกลาง ต้องสร้างผู้นำใหม่ๆในท้องถิ่น หากไม่จริงจังกับการปฏิรูปนี้ก็ยากที่จะเห็นโอกาสและความเปลี่ยนแปลง ผมไม่อยากให้เราคิดแต่เรื่องของการจะเลือกตั้ง เพราะกว่าจะเลือกตั้งประเทศไทยจะเสียโอกาสและเสียเวลาจนสายเกินไป การเลือกตั้งยังไม่ใช่ประชาธิปไตย เพราะเลือกมาแล้วก็ยังเป็นเหมือนเดิม พรรคร่วมรัฐบาลเหมือนเดิม หรืออาจจะแย่กว่าเดิม รัฐมนตรีเหมือนเดิม หรืออาจจะดีกว่าเดิม วันนี้ผมอยากให้นายกรัฐมนตรีจริงจัง ใช้เวลาที่มีทำให้ดีที่สุด เพราะประเทศไทยเสียเวลาไปมากแล้ว ให้ลืมเรื่องเลือกตั้งไปก่อน อย่างไรก็ตามวันนี้ผมไม่ได้มาว่าใคร ไม่มีประเด็นเรื่องของการเมือง ขอให้กำลังใจทุกพรรคการเมือง ให้ทำประชาธิปไตยให้เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริง